Salmon Podcast มันสดอร่อย
Wonderfool
อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wonderfool อัศจรรย์ความโง่
เพราะคำถามโง่ๆมีคำตอบน่าอัศจรรย์ค่ะ
นี่ก็จะเป็น EP 14.2 เนาะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องความรัก ก็เช่นกันอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ
ทุกคน
เอ้ยจะว่าไป 14.2 มันแบบ 14 กุมภาอย่างงี้ป่ะเอ้
วันวาเลนไทน์เหรอ
เอ้ยเฮ้ยแล้ว
ย
EP 14 ก็เป็นเอ้ย
ไอ
เอา
<laughs> เปล่าเพิ่งสังเกตแล้วก็แบบโอเคตื่นเต้นก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของความรักกันเหมือนเดิมเนาะคะแล้วก็แต่เราอ่ะไม่ใช่รายการแบบพี่อ้อยพี่ฉอดเนาะอะไร
เออ
อืม
เงี้ยตอนที่เราคิดคำถามกันเราก็ไม่ใช่แบบมาจากอิงแบบเอ้ยทำไมผู้ชายเขาไม่ดีอย่างนั้นแล้วทำไมเราถึงทนรักเขาอยู่หรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะก็ <laughs> ส่วนใหญ่นะคะความรักมันจะเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเนาะ อย่างที่หลายคนชอบพูดกันว่าเวลามีความรักเนี่ยมันก็ต้องใช้หัวใจ อะไรต่างๆนะคะแต่เราเคยสงสัยไหมว่าเอ้าเวลาปกติที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเรารับรู้เรื่องราวต่างๆแล้วก็ต้องประเมินผลผ่านตาแล้วก็ผ่านสมองอะไรใช่ไหมแล้วหัวใจเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรตรงไหนด้วยล่ะ
นั่นน่ะสิ คือเวลาแบบเหมือนเวลาเรามีความรักใช่ป่ะเราก็จะแบบหัวใจพองโตเราไม่เคย
<laughs>
อืม
พูดว่าแบบเอ้ย จิตใต้สำนึกในสมองพองโตอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ไหมแล้วก็มีคนก็ได้เปรียบเทียบเวลาเรื่องของความรักกับหัวใจทั้งนั้นเลยเนาะทั้งที่แบบสมองเราก็เป็น สิ่งที่แบบคอยประมวลผลอะไรต่างๆวันนี้เราก็เลยจะมาหาคำตอบกัน ในเชิงที่แบบมีความรู้หน่อยๆนั่นก็คือความรักรับรู้ด้วยสมองแต่ทำไมต้องเจ็บที่หัวใจ
นี
เฮ้ย
่ โอ้ยเขาคมสุด
ก็ทุกคนเคยมีประสบการณ์แบบอกหักหรืออะไรแบบนี้บ้างไหมเอางี้ดีกว่าหรือว่าแบบสูญเสีย
ๆมี
อะไรที่รักไปอะไรอย่างนี้
เคยเคย
มีอยู่แล้ว อ่ะแต้มก่อนเลย
อ่ะมันก็มีอยู่แล้วเนาะแบบว่าโตมาอย่างงี้ก็อ่ะมีแฟนมีคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็แบบอ่ะก็เลิกรากันไปมันก็มีอยู่แล้วที่แบบเออต้องเจ็บต้องอกหักประมาณนี้
สำหรับของเราคือแบบก็เป็นเรื่องอกหักเนี่ยแหละหรืออาจจะแบบเสียน้องหมาที่แบบเลี้ยงมา
เฮ้ย
แต่คือแบบ คิดว่านะคิดเองมั่วๆแบบ เราแบบร้องไห้เยอะๆอะไรเงี้ยแล้วเราหายใจไม่ทัน หัวใจสูบฉีดเยอะก็เจ็บหัวใจไง
เอ้ยดูแบบมีความรู้มาก
ดูมีความรู้
ก็ซึ่งตอนเด็กๆเราอ่ะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการเจ็บใจพวกนี้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าพอพลอยพูดมาว่าแบบมันมีการสูญเสียหรืออะไรเกิดขึ้นนะเราก็เลยมีประสบการณ์เมื่อโตขึ้นเหมือนกันซึ่งก็คือเหมือนอ่ะน้องหมาที่บ้านกลับดาวไปกระทันหันเนาะแล้วเราก็จำได้เลยว่าหัวใจอ่ะมันความรู้สึกตอนได้ยินข่าวอ่ะหัวใจมันแบบเต้นช้าลงแล้วแบบมันรู้สึกเจ็บแปลบๆอ่ะที่หัวใจซึ่ง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นครั้งแรกตอนนั้นที่เราจำได้เลยว่าแบบเรารู้สึกถึงหัวใจจริงๆแล้วก็ก่อนที่เราจะร้องไห้โฮออกมาแบบหนักมากๆเนาะแล้วเราก็ทำใจอยู่นานมากๆแต่เอาจริงอ่ะคือก็ไม่เคยสังเกตหรอกว่าเวลาเสียใจจริงๆอ่ะมันจะเจ็บใจจริงๆจนเหมือนแบบมันชินไปเองแล้วอ่ะแต่พอกลับมาตั้งคำถามอ่ะก็เลยกลับมาสงสัยด้วยแล้วก็เพิ่งมารู้ได้ว่าเรื่องเนี้ยมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์จริงๆจังๆด้วยนะครับซึ่งอาการของการเจ็บหัวใจจริงๆมันก็คือมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Takotsubo Cardiomyopathy หรือบางครั้งก็เรียกว่า Broken Heart Syndrome นั่นเองแบบตรงๆเลยซึ่งเป็นกลุ่มอาการหัวใจสลายเนาะ ก็คือต้องอธิบายก่อนว่าความเจ็บปวดในแต่ละอย่างในการสูญเสียอะไรไปสักอย่างเนี่ยสมองของเราอ่ะจะมีการประมวลผลความเจ็บปวดทางอารมณ์ในลักษณะเดียวกับการประมวลผลของความเจ็บปวดทางร่างกายซึ่งมันก็เป็นกลไกการทำงานของร่างกายในการเชื่อมโยงความรู้สึกระหว่างร่างกายและจิตใจพร้อมๆกันด้วย ในขณะที่เราได้รับความเจ็บจากการอกหักมากๆเนี่ยมันทำให้ฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างโดปามีนหรือว่าออกซิโทซินเนี่ยมันจะลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยคอร์ติซอลเนี่ยที่เป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดแทน ซึ่งไอ้เจ้าอาการหัวใจสลายอะค่ะมันจะทำให้หัวใจห้องล่างซ้ายที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดที่ฟอก แล้วเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งนอกจากนี้หัวใจด้านล่างซ้ายของเราก็เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดด้วยนะมันก็จะทำให้แบบเกิดอาการมึนงงเพราะการบีบตัวผิดรูปจนขาดเลือดกระทันหันนั่นเองคล้ายกับหัวใจกำลังจะวายอะไรเงี้ยแบบเคยเล่นแบบรถไฟเหาะอะไรไหมแล้วแบบว่า
ไม่เคย
<laughs> ทำไม
<laughs> กลัวความสูง
ใช่ไม่เคยเหมือนกัน
คือมันจะมีแบบว่าคือเราเป็นคนชอบเล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวแล้วเวลาแบบ
อืม
ตอนที่แบบมันจะวูบลงมา
อืม
เราจะรู้ได้เลยว่าหัวใจมันจะแบบ
อารมณ์แบบเวลาเราฝันว่าเราตกจากตึกอะไรอย่างงี้ป่ะ
แบบตกจากที่สูงอะไรนั้นนะคะนั่นแหละเราก็จะรู้สึกแบบแน่นหน้าอกหายใจลำบากเวียนศีรษะหรือว่าแบบมีอาการหมดสติคลื่นไส้ด้วยซึ่งนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมใจผมถึงสลายหะมุง
เออๆ
เอ้ยเขามาแบบคำคมยอดฮิตในอินเทอร์เน็ตว่ะ
นั่นเอง ซึ่ง อยากเสริมอีกนิดว่าชื่ออย่างเป็นทางการของอาการหัวใจสลายที่แบบทุกคนคิดว่าชื่อมันยากๆเนี่ยคือ Takotsubo Cardiomyopathy เนี่ยเพราะมีรายงานค้นพบครั้งแรกเมื่อปีคศ1990ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเกี่ยวกับกลุ่มโรคอาการนี้นั่นเองเหตุผลที่ใช้ชื่อว่า Takotsubo เนี่ย เพราะว่ามาจากคำว่าทาโกะที่แปลว่าปลาหมึก
อืม
แล้วก็ซึโบะที่แปลว่าเครื่องมือที่มีสัญลักษณ์เครื่องมือที่มีลักษณะเหมือนหม้อหรือโถซึ่งเป็นเครื่องมือจับปลาหมึกของชาวญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งหัวใจห้องล่างซ้ายของเราอ่ะที่กำลังผิดปกติอ่ะจะมีลักษณะคล้ายกับเครื่องมือดังกล่าวนั่นเองจึงเป็นที่มาของชื่อทาโคซึโบะอยากโชว์รูปอันหนึ่งให้ทุกคนดูตอนแรกหัวใจของเราอ่ะจะมีอาการแฟบๆอยู่แล้วพอมันอ่ะเกิดอาการ broken heart syndrome ปุ๊บมันจะพอง ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วรูปร่างมันก็เลยจะเหมือนไห ของปลาหมึกอะไรประมาณนี้ คนญี่ปุ่นก็เลยตั้งชื่อประมาณนั้นแบบงงๆนะคะ นอกจากนี้อ่ะคือหลังจากอาการอกหักอะไรใดๆนะเราก็ยังสงสัยต่อด้วยนะว่าทำไมเวลาอกหัก ถึงต้องร้องไห้ด้วย
ก็เราเสียใจไง
ใช่แล้วก็เลยสืบต่อไปว่าที่จริงการร้องไห้เนี่ยมันก็เป็นกลไกการป้องกันตนเองของร่างกายแบบหนึ่งเหมือนกันในการบรรเทาอาการหัวใจสลายขั้นพื้นฐานที่ต้องทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินออกมานะคะก็คือเวลาเราร้องไห้อะร่างกายอะจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินกับฮอร์โมนเอนโดรฟินออกมาเนาะซึ่งมันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจของเราออกมานั่นเองแล้วก็ยังมีวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันอีกว่าเมื่อเราร้องไห้แล้วเนี่ยคือเราอาจจะไม่ได้รู้สึกดีขึ้นมาเลยในทันทีเนาะแต่ใน90นาทีหลังร้องไห้อะมันจะค่อยๆดีขึ้นนั่นเอง ใช่ก็เห็นไหมว่าที่จริงการอกหักเนี่ยมันมีผลกระทบต่อร่างกายมากกว่าจิตใจจริงๆนะทุกคนเพราะงั้นก็อย่าไปหักอกใครเล่นแล้วก็เวลาสร้างความสัมพันธ์กับใครก็มีสติให้มากๆแล้วก็คิดถึงใจเขาใจเรามีอะไรก็คุยกันดีๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ
อืม
<laughs> บอกตัวเอง
พูดเหมือนแบบว่าไปเจอประสบการณ์ตรงมายังไงอย่างนั้น
ไม่ใช่อะไรใช่ทุกคนคิดว่าไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
หมายถึงเรื่องที่วีวันพูดหรือเรื่องของวีวัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> เรื่องที่เราพูด
เออก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างแบบวิทยาศาสตร์เหมือนกันเนาะแล้วก็เออแบบมีชื่อโรคอะไรอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่าเออน่าสนใจมากเรื่องนี้
อืมใช่แล้ว
คือเคยได้ยินแบบว่าเรื่องหัวใจอะไรอย่างเงี้ยมาแต่ไม่คิดเลยว่าแบบมันการอกหักเนี่ยมันจะแบบส่งผลต่อหัวใจโดยตรงอะแล้วคือแบบเหมือนเคยได้ยินว่าแบบมันมีการตรอมใจตรอมใจตายอะไรเงี้ยเออ
อืม เออเออใช่
เวลาเราเห็นในละคร
เออใช่แต่คือมันรู้สึกว่ามันมีจริงๆนะแบบว่าคนที่รักมากเสียชีวิต
อืม
ใช่
ไปอะไรเงี้ยแบบคนแก่ๆคุณปู่คุณย่า
เรารู้สึกมันเป็นไปได้เหมือนกันนะ
ใช่ๆมันเป็นไปได้แต่ว่าแบบ
อืม
ใช่
คิดว่าอาจจะแบบเอ้ยมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ใช่ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าหลังจากไปรีเสิร์ชเรื่องนี้มาก็เลยเข้าใจมากขึ้นว่าโอเคทำไมหัวใจเนี่ยถึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยเวลาที่ เราได้มีความรักแล้วเราก็หัวใจเต้นตึกตักอะไรอย่างนี้มันก็เลยส่งผลต่อหัวใจของเราเหมือนกันแล้วก็เหมือนก่อนหน้านี้ที่จะตั้งคำถามเนี้ยพลอยกับแตมก็เหมือนตั้งคำถามด้วยใช่ไหมว่าทำไมหัวใจของแบบที่เป็นอีโมจิถึงไม่เหมือนหัวใจในร่างกายของเราจริงๆ
เออใช่
อืมใช่
ใช่คือจากที่เราไปหามาคือเขาบอกว่าเป็นหัวใจของมนุษย์สองคนอะมาต่อกันเว้ย
อา
อ๋อ
มันถึง
เชี่ย
แบบประกบกันแล้วก็กลายเป็นรูปของหัวใจ ใช่
เฮ้ยโรแมนติก
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตนี้ไม่เคยรู้เลยแบบศูนย์
อันนี้ไม่เคยรู้ คือที่จริงตอนแรกนึกว่าแบบคนอื่นรู้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าก็ไปพอไปหาความรู้เพิ่มเติมเขาก็บอกว่า เหมือนเป็นพร้อมเหมือนนักปรัชญาชาวกรีกในสมัยก่อนอริสโตเติลเนี่ยเขาก็ได้อธิบายว่าสัญลักษณ์หัวใจอ่ะมัน มี3ห้องเว้ยซึ่งก็คือ3ห้องที่ตรงกลางอะเว้าคนสมัยก่อนนะก็เลยคิดว่าวาดภาพหัวใจออกมาเป็นแบบตรงกลางเว้าแล้วก็3แฉกอะไรประมาณ
อืม
อ่า
นั้น จนแบบมันปรับมาเรื่อยๆจนถึงในแบบยุคของดาวินชีอะไรอย่างนี้ที่เขาแบบศึกษาหัวใจอนาโตมีจริงจังมันถึงค่อยๆปรับกันออกมา
อืม
แต่ก็ดีแล้วนะที่ปรับเพราะว่ามันน่ารักกว่าเยอะเลยอะถ้าเราไป
ใช
จริง
วาด่รูปหัวใจแบบอะไรก็ไม่รู้เราไม่ได้อะ
จริงแต่ว่าพอรู้ความหมายที่แบบเอ้ยหัวใจประกบ
จริง
เออคิมิโนโตะคิมิโนโตะ
กันก็เลย คิมิโนโตะหนึ่งนะคะใช่ค่ะสำหรับ EP 14.2 เรื่องความรักของเราก็ประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องความรักแล้วก็เรื่องของหัวใจนะคะสำหรับใครที่ติดตาม Wonderfool ของเราเนี่ยก็สามารถฟังได้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ได้เลยนะคะแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้กับ EP 14.3 ของน้องแตมนะคะ
ใช่แล้ว
ลาก่อนไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย